สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคน สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจสำหรับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิป เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับน้ำใจเนาะ คลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ จะมาพูดถึงที่บ้านสี่กอนั่นแหละค่ะนะคะ บ้านสี่กอนะคะกำลังมีดราม่าเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะมาพูดในส่วนตัวที่เราได้มองเห็นในเหตุการณ์นะคะ ครั้งแรกที่เริ่มเรื่องนะคะ ก็คือมีคนคนหนึ่งผันตัวออกจากชีวิตลุงพลเมื่อได้โอกาสที่ลุงพลให้โอกาสมามากมายแล้ว แต่เขาก็เลิกที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้นะคะ โดยการหันหลังให้ลุงพลและเดินจากไป แต่จากไปไม่จากไปเปล่าค่ะ กลับมาแซะมาว่ามาด่าโทในตัวของลุงพลป้าแตน และก็มีการเอาคำพูดหรือว่าการกระทำที่อดีตของครอบครัวนี้ก็คือลุงพลป้าแตนไปเล่าสู่ให้คนนอกๆฟังโดยการทักไลน์พูดคุย และก็มีการคุยถึงไอ้คนที่อยู่กับลุงพลนะคะ คนที่รักที่ยังอยู่กับลุงพล คือเอาไปพูดเอาไปนินทาในกลุ่มไลน์ที่ตัวเองเชื่อว่านั่นคือ เอฟ ซี ของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วพอมันมีไลน์หลุดออกมาถึงหูคนที่ตัวเองไปพูดถึงคนที่ตัวเองไปนินทาเขาน่ะ มันก็เลยเกิดการโต้ตอบกันขึ้นมาในในนั้นนะคะ คือต่างคนต่างพูดโต้โต้ตอบกันในยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ ต่างคนต่างพูดด่ากันออกสื่อยูทูบเบอร์นี่ค่ะ มันก็เลยคือมีการและเขาก็มีอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างเขาก็คือต่างคนต่างร่วมกันไลฟ์ร่วมกันทำ YouTube และด่าทอผู้อื่นเขาก็คือต่างคนต่างรุมกันในโลกโซเชียลนี่แหละค่ะ จนกระทั่งคือโดนต่างคนต่างว่าให้กันเยอะเลยต้องดึงสามีเข้ามาร่วม ให้มาร่วมด่าทอทั้งๆที่ตั้งแต่เกิดเรื่องมาปีกว่าๆเราก็ไม่ได้เห็นสามีออกมาพูดอะไรมากมายใช่ไหมคะ ก็คือเก็บตัวเงียบและคนที่เก็บตัวเงียบในในหมู่บ้านนี้ที่ตั้งแต่เกิดเรื่องก็คือคนในครอบครัวจะมีอยู่สองคนใช่ไหมคะ ที่เก็บตัวมีสามสี่สามคนนะคะ เก็บตัวเงียบไม่ค่อยได้ออกมาพูดมาอะไรมากมาย ถึงจะออกมาค้าขาย แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้พูดเยอะ ก็ได้เห็นแต่ครับ อืม ครับ เออ ใช่ ใช่ไหมคะ ที่เรามองเห็นตลอดเวลานะคะ ก็คือผู้สูญเสียนะคะ แล้วก็ สามีของคนที่กำลังมีดราม่า และก็คือน้องคนสุดท้องนะคะ ที่เราไม่เคยเห็นเขาอยู่ในออกมาพูดตอบโต้หน้าโลกโซเชียลนะคะ คนที่ออกสื่อเยอะๆก็มีแต่เออครับผม ใช่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแล้วทีนี้พอด่ากันไปด่ากันมานะคะ ก็ดึงสามีเข้ามาให้ด่าแทนจนถึงขั้นท้าต่อยกันเกิดขึ้นนะคะ ในสิ่งนี้สิ่งที่ มายเลิฟ เจ เจ มองเห็นนะคะก็คือ ปล่อยเข้าค่ะ ตอนแรก มายเลิฟ เจ เจ ในคลิปแรกก็ ไปเตือนเขานั่นแหละค่ะ แต่มาคิดอีกทีโอ้ปล่อยเถอะค่ะเราจะได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในวันที่สิบเอ็ดพคหกสาม ถ้าเขาสองสองกลุ่มนี้ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็คืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ถ้าเขายังไม่เลิกที่จะทะเลาะกัน เราจะได้เห็นเราจะได้ยินสิ่งดีๆมากมายที่เราทุกคนรอคอยมานาน จะถูกขุดคุ้ยขึ้นมา ถูกขุดคุ้ยถูกเปิดเผยขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ออกมาเรื่อยๆให้คนภายนอกได้เห็นว่าในวันที่สิบเอ็ดพคหกสามเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านนะคะความจริงจะเริ่มปรากฏนี่แหละค่ะคือกรรมกำลังทำงานกรรมกำลังสร้างสรรค์ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างในหมู่บ้านนั้นนะคะ เราไม่ต้องไปห้ามแล้วล่ะค่ะ มาคิดดูอีกทีก็คือไม่ต้องห้ามละ ถ้าเราไม่ห้ามเขายังไม่หยุดกันน่ะ เราจะเห็นสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะออกมาเรื่อยๆว่าสิบเอ็ดพคเกิดอะไรขึ้น ในสิ่งที่พวกเราที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนี่แหละค่ะคือไม่เชื่อมาตลอดว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหมคะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกคนที่ยังยืนหนึ่งกับลุงพลป้าแตนนะคะ อันนี้เฉพาะคนที่ยังรักและยืนหนึ่งกับลุงพลนะคะส่วนคนที่คิดต่างหรือคอมเมนต์มาพูดต่างนะคะ เราก็จะขอบล็อกเนาะนะคะแล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือลุงพลป้าแตนไม่ได้ทำ คือโดนกล่าวหาโดนใส่ร้ายว่า เป็นคนกระทำน้องและก็ออกมาย้ำเตือนย้ำเตือนอยู่ตลอดเวลาว่าลุงเป็นฆาตกรว่าลุงเป็นคนทำลูกทั้งๆที่ศาลท่านไม่ได้ตัดสินแต่คนเหล่านี้ก็โยนความผิดให้ลุงพลเต็มๆนะคะโดยการโฆษณาออกสื่อทางโซเชียลออกสื่อยูทูบเบอร์นี่แหละค่ะ ให้ผู้อื่นผู้ใดคนหนึ่งคนใดที่ติดตามตัวเองอยู่เชื่อว่าเป็นลุงพลเป็นคนทำนะคะอันนี้คือเข้าข่าย หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาลงสื่อให้ผู้อื่นเกลียดชังนะคะให้ผู้อื่นดูถูกดูหมิ่นดูแคลนเกลียดชังว่าเขาเป็นคนทำมันมีเป็น เป็นคดีอาญาได้นะคะในส่วนนี้เนาะ และก็สิ่งที่เราได้ยินมาตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆจะสามปีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็คือฝ่ายผู้สูญเสียหรือเครือญาติหรือคนรอบข้างที่เข้ามาปกป้องกันนี่แหละค่ะหลุดสารพัดที่จะหลุดให้เราได้ยินได้ฟัง เราเลยไม่เชื่อในสิ่งที่ ลุงพลถูกกล่าวหาว่าเขาเป็นคนทำใช่ไหมคะเริ่มเรื่องก็คือตั้งแต่วันที่ เออเริ่มสงสัยกันก็บอกแล้วว่า เอสงสัยเพราะเจ้าหน้าที่ให้สงสัย ตั้งแต่วันแรกก็คือไปจับ จี พี เอส ด้วยกัน หากใครสงสัยก็จะเป็นพยานให้ว่าลุงไม่ได้ทำเพราะจับ จี พี เอส อยู่ด้วยกันพอมาเริ่มสงสัยก็บอกเจ้าหน้าที่ให้สงสัยพอเจ้าหน้าที่สงสัยเสร็จแล้วมีการไปออกรายการก็บอก เวลาพิธีกรถามทำไมไม่ขึ้นไปตามน้องเออเขามันสูง แล้วเคยขึ้นเขาไม่ไม่เคยขึ้นเขาเพราะเขามันสูงเราก็ได้ยินมานะคะแล้วก็มีการบอกให้ว่าลูกหลับ ไม่หลับ คือ ออกมายอมรับว่าโกโกหกบอกให้ลูกโกหกเพราะไม่อยากให้ เออผู้ร้ายรู้ว่าลูกไม่หลับเดี๋ยวลูกมีอันตราย ไหนจะบอกว่า เอ่อต่อให้สาบานร้อยวัดตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้ไหนจะบอกว่าอย่ากินให้ เออกินให้อิ่มนะลูกและอย่าอาฆาตใคร ไหนจะบอกว่า เออต่อให้ไปสาบานเอ้ยต่อให้ไปจุดธูป ที่ไหนก็ ก็ไม่ไม่ได้ไม่เกิดผลไม่อะไรเพราะว่าคนตายไปแล้ว เป็นวัฏจักรของมนุษย์อะไรนั่นน่ะ นะคะไหนจะออกมาบอกโอ๊ยสารพัดไอ้นี้พูดยาวแล้วเยอะเยอะเลยค่ะทางครอบครัวเขาหลุดอย่าให้มันขึ้นไปเลยเมื่อมันขึ้นไปเจอศพลูกมันครั้งแรกก็เป็นลมไปแรงไปแล้วอะไรพวกนี้นะมันออกมาเยอะแยะไหนจะบอกจับมันไปให้หมดเลยลูกแม่มันชั่วทุกคนโอ้สารพัดเลยนะนะคะ แล้วก็เออลุงพลป้าแตนไม่ได้ทำคนที่ทำมันอยู่ในบ้านนะเห็นไหมเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับ ไสยศาสตร์เกี่ยวกับหนี้สินอู้เยอะแยะเลยนะคะ ไหนจะบอกเออจินตนาการไปว่า เห็นอย่างง้นเห็นอย่างนี้แล้วบอกว่าไอ้คนที่โทรมาน่ะบอก ให้หาของเซ่นไหว้มา เห็นไหมถ้าอยากได้น้องคืน เห็นไหมมันมีสารพัดที่เราจะจับข้อพิรุธได้แต่เราไม่ได้ไปปักปำว่าพวกคุณเหล่านั้นเป็นคนทำให้คนคนหนึ่งต้องจากไปแต่เรามาย้อนแย้งว่าสิ่งที่พวกคุณพูดปักปำให้สองสามีภรรยาคู่นี้ก็คือลุงพลป้าแตนเราไม่เชื่อว่าเขาเป็นคนทำไงเราถึงออกมาตอบโต้อยู่ทุกวันนี้ก็คือเราไม่เชื่อในสิ่งนั้นแล้ววันนี้เกิดดราม่าขึ้นที่หมู่บ้านนั้นเราทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลนะคะไม่ต้องไปเตือนแล้วค่ะเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่เตือนแล้วล่ะ จะฟังเขาทั้งสองฝ่ายเนี่ยแหละค่ะว่า ถ้าเขาไม่หยุดมันจะเกิดการแชร์ซึ่งกันและกันขึ้นมาเรื่อยๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นในวันที่สิบเอ็ดพคเราทุกคนจะได้ตาสว่างไงคะ คลิปนี้พูดเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุกๆตัวที่ทำออกมานะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตน มาดิพิษของคุณรัชนีลูตินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นตามกำลังของเรานะคะ อย่าทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะ หากไม่มีช่วยกันดูคลิปให้ลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณาก็คือหนึ่งแรงกำลังใจส่งถึงลุงพลป้าแตนแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ